ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่ฮักแพง ของช่องมหัศจรรย์การเกษตร นะครับต้อนรับรับต้อนพี่น้องเข้าสู่ช่อง นะครับที่จะ สร้างองค์ความรู้และก็แรงบันดาลใจในการทำการเกษตร นะครับบ่ว่าจะเป็น เพื่อสร้างรายได้และก็สุขภาพความเป็นอยู่ นะครับ เป็นช่องที่จะพาพี่น้องนะครับไป ชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สวนเกษตรผสมผสาน นะครับแลนด์มาร์ค ต่างๆโคกหนองนาสวนเกษตรหลายๆรูปแบบนะครับ ที่จะได้พาพี่น้อง ไปชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้พาพี่น้อง มาอยู่ที่ บ้านตาติดตำบลโนนเพิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเป็น ชุมชนท่องเที่ยว นะครับเชิงนิเวศบ้านตาติด นะครับ สำหรับหม่องนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ของอำเภอวารินชำราบ นะครับ หลาย พันหลาย ชนิด นะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ประสานงาน นะครับจุดประสานงานจุดเช็คอิน นะครับ ของ ตำบลโนนเพิง นะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยว นี่นะครับสัญลักษณ์เพิ่น ก็จะมีเพิงตัวใหญ่ๆนะครับตั้งอยู่นี่ถ้าพี่น้องเขามานะครับกับ เส้นวารินศรีสะเกษนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าบรรจัน นะครับ เขามากับบ่ไกลครับ สามสี่ โลนะครับก็จะฮอด บ้านตาติดนะครับซึ่ง สวนดอกไม้นะครับต่างๆเดี๋ยวผมก็จะได้พาพี่น้องเขาไปชม นะครับแต่ละแปลงแต่ละหม่องนะครับ ก็หลายๆแปลงครับน่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ แปลงนะครับในหมู่บ้านตาติดของเฮา นะครับ ก็เดี๋ยว ตามไปเบิ่งครับ ทางนี้ก็เป็น สีเหลืองนะครับสีส้ม นะครับที่ กำลังบาน นะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองขาว นะครับ นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังเก็บผลผลิตอยู่ เก็บดอกไม้อยู่ เฉลี่ยโลนึงนี่มันอยู่จักดอกครับคุณแม่ครับ
ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบดอกจ้ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบดอก
อ่าสามสิบสามสิบต้นดีกว่าเนาะค่ะสามสิบต้นแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ สามสิบต้น เขาใส่เมล็ดเนาะครับก้าที่แรกนี่เนาะ
เป็นยอดพันธุ์ค่ะ มีแปลงแม่พันธุ์ค่ะ แล้วก็เก็บยอดมาช่ำให้ออกหากแล้วก็เอาลงแปลงค่ะ
อ๋อมีแปลงแม่พันธุ์เก็บยอดออกมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เด็ดยอดออกมามาซ้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ แปลงแม่พันธุ์นี่สิอยู่ได้ประมาณสองถึงสามเดือนค่ะ
อ๋อ
กะ ปลูกจนเต็มพื้นที่แล้วค่ะจึงค่อยได้โละ
ครับ
ค่ะ
แปลงแม่พันธุ์เขา เขาเฮ็ดจังไดครับแปลงแม่พันธุ์เขาจึงรู้ว่ามันต้อง เป็นสีนั่นสีนี่นะเขาเขาเขาหมายเลยเนาะ
อ๋อค่ะเบิ่งจากลักษณะใบค่ะ ลักษณะใบเพิ่นสิแตกต่างกันค่ะเฮาก็เบิ่งออกว่าเพิ่นเป็นสีหยังค่ะ
โอ้
<laughs> ค่ะ
ใบแต่ละสีนี่สิแตกต่างกันเนาะครับเนาะ
ค่ะแตกต่างค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้คือจังสีแดงนี่
ค่ะ
ใบใบเขาสิเป็นจังไดครับ
ใบสีแดงนี่เพิ่นจะออกบางๆแน่ค่ะแล้วก็ม่นๆค่ะ ใบนี้เพิ่นสิเป็นแฉกๆหลายค่ะ
อืม
แล้วก็
ครับ
ยาวยาวขึ้นค่ะ มีหลายแฉก
อืม สีแดงนี่จะเป็นใบมนๆนะครับแล้วก็แฉกบ่หลาย
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองสีส้มนี่จะ
ค่ะ
ใบยาว
ค่ะ
แฉกหลาย
ค่ะกับใบ
นะครับใบใบยัก
ใบใหญ่ใบหนาจังสี่ค่ะก็มีขอเบิ่งหลายหลายขอค่ะ
อืมครับ
<laughs> มีความแตกต่างหลายหม่องค่ะ
ครับ อันนี้ย่างเขามาอีกกับซึ่งส้นอีก <laughs> นะครับดินดินเขาก็ต้องพูนขึ้นอยู่เรื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ หลังจากที่เขาปลูกแล้วนี่เขาพักดินไว้จักมือครับไอ้จังจังจังลงชุดใหม่ได้
พักดินไว้สองอาทิตย์ได้ค่ะสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะครับเนาะ
ค่ะแต่ปกติจะมีพื้นที่หลายหม่องก็ก็จะพักได้เป็นเดือนสองเดือนค่ะหมุนเวียนค่ะ
หมุนเวียน อ๋อครับครับหมุนเวียนกันไปนะครับอาจจะเป็นชุดละไลอย่างสิเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ชุดละไล นะครับเป็น เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ พอสมควรนะครับในอำเภอวารินชำราบของเรานะครับเป็นบอกง่ายๆว่าเป็น เป็นพืชที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอวารินอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับนอกเหนือจากไอ้สวน ทุเรียนสวนอินทผลัมหลายๆอย่างครับทั้ง
<laughs>
วารินเฮานะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ นี่ต้นนี้ก็จะลังจะบานแล้วนะครับเริ่ม กอดอก ครับเริ่มกอดอก สี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ น่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะครับจะแต่ละแปลงนี่หลายนะครับ ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งได้นะครับบ้านตาติดตำบลโนนเพิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ครับนี่ก็เป็น เก็บผลผลิตนะครับจะส่งตลาดนะครับคุณแม่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม อ่าส่งใสนะครับนี่
อันนี้ก็ส่งอ่าต่างจังหวัดนะคะถ้าอ่านแถวภาคอีสานเฮานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะทั่วภาคอีสานเฮาก็สิส่งผ่านกลุ่มของเฮาค่ะ
อืมมีกลุ่มอีกนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็มีกลุ่มของเฮา
ส่งส่งกรุงเทพส่งตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยน้ำผลเนาะ
อ๋อ อันนี้ยังไปบ่ถึงค่ะ เพราะว่าสินค้าของเฮาอันแต่ที่เฉพาะภาคอีสานก็ขายบ่เพียงพอขายค่ะ
โอ้แต่นี่กัน
ก็เลยไปบ่ฮอดพุ่นค่ะ
ครับ แต่นี่กับปลูกบ่ทันอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> ครับผมอ่าเป็นเป็นโลบ่ครับ
ค่ะหนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลครับจักบาทนะครับโลจักบาท
ค่ะกิโลละ กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทุกอย่างทุกสีค่ะ
ครับทุกสีนะครับกิโลละร้อยทุกสี
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับเก็บเก็บตัวรอบนี่ได้จักโลครับ
ค่ะต่อรอบนี้ก็สิประมาณ รอบละร้อยกิโลค่ะคันทั้งเบิดก็ตอนนี้สิมีอยู่หกแปลงก็สิประมาณหกร้อยกิโลค่ะ
หกร้อยกิโล
แปลงละร้อยกิโลค่ะ
หกร้อยกิโล
ค่ะ
หกหมื่น
กะ ค่ะอ่าบ่ค่ะบ่ค่ะ
โลละร้อยหกร้อยโลกับหกหมื่น
แม่นบ่ค่ะหกหมื่นอ๋อ
ครับหกหมื่นโอ้ตัวรอบเนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่ว่ากะประมาณสี่เดือนสิได้เก็บเทื่อนึงค่ะ
ครับสี่เดือนเก็บเท่าหนึ่ง นี่ครับ สีเหลืองสีม่วงสีม่วงขาว นะครับเหลือง บางมัดนี่ก็ผสมสีกันไปนะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ อาตามลูกค้าเพิ่นสั่งค่ะผสมสีค่ะ
ครับ เออสั่งผสมสีหรือเป็นสีเดียวก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่พร้อมพร้อมจำหน่าย นะครับมีมีมีรถมารับเนาะครับเนาะ
ค่ะมีรถมารับค่ะ
อืมครับ นี่ครับ เตรียมผลผลิต เตรียมส่งนะครับ ปลูกตลอดปีนะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะปลูกตลอดปีค่ะ
อืม นี่ครับ เป็นแปลงของคุณแม่กัญญาอินทพันธ์
ค่ะ
นะครับ ปลูกเบญจมาศ ห้าไร่ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม นะครับ รายได้หลังหักต้นทุนรอบปีที่ผ่านมา สามแสน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอ้ หักต้นทุนออกแล้วนะครับเหลืออยู่สามแสนกว่าบาท นี่ครับ หักต้นทุนออกแล้วเหลืออยู่ สามแสนสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็น รายได้ที่สูงนะครับ ปลูกดอกไม้ปลูกกระปลูกอยู่บ้านนี่แหละครับข้างบ้านนะครับนี่จะเป็นดอกสี ขาวเป็นเบญจมาศใหญ่เนาะครับเนาะนี่เนาะ
ค่ะเบญจมาศค่ะเป็นดอกเดียว
ครับผม อืมเป็นดอกเดียว
ส้นค่ะ
<laughs>
เจ้าของสวนเป็นยังคนประจำค่ะ
<laughs> เออผู้ผู้อยู่สมือกับส้นเนาะ <laughs> อันท่านท่านน่าจะเป็นถาดพ่อกล้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับพ่อกล้าพ่อพ่อกล้าจังมือครับจังสีลงแปลงได้ ครับ สิบสี่มือ สองอาทิตย์นะครับเนาะพร้อมปลูกเลย นะครับ นี่จะเป็นดอกสีขาว สีขาวทางนี่จะเป็นสี
ค่ะเป็นสีของมาเล่เป็นหลากสี
หลากสีสีของมาเลเนาะครับเนาะ สีแดง นะครับนี่หลากสี นะครับ พี่น้องนะครับที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับอยากจะมาเที่ยวชม แหล่งเรียนรู้เชิงเกษตร นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งก็คือชุมชนบ้านตะติดตำบลโนนเผิงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่ง เป็นหม่องที่ปลูกดอกไม้ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลนะครับโดยเฉพาะดอกเบญจมาศ นะครับหลากหลายสีหลายสายพันธุ์ นะครับ ในช่วงนี้นะครับกับพี่น้องเข้ามาได้เลยครับ มาที่จะมีศูนย์บริการของอบต.โนนเผิงนะครับเพิ่นให้บริการ สีผ้าพี่น้องไปเบิงว่าแปลงใดหมองใดนะครับที่ดอกไม้กำลังบาน นะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงปีใหม่ นะครับก็จะเป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยวนะครับก็จะเข้ามาหลาย นะครับดอกไม้ก็ในช่วงนั้นก็สิบานหลายคือกันนะครับหลายๆแปลง น่าจะบ่ต่ำกว่าร้อยแปลงนะครับใน เขตบ้านตะติด นะครับ นี่ครับ จะมี ผ้าคลุมพลาสติกใส่คลุมไว้น้ำ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสีแดง นะครับสีแดงที่เพิ่นเก็บไว้นะครับล่อ ล่อห่อกระดาษนะครับเพื่อจำหน่าย นี่ครับ ทางนี้ จะเป็นสีขาว นะครับ ทางนี้จะเป็นสีขาว สีขาว สีเหลือง นะครับ อันนี้ก็คือสิแม่นชุดต่อไป นะครับจังสีเก็บผลผลิตได้ นี่ครับ เอาเขาเลือกเก็บแต่ดอกบานก่อนแม่นบ่ครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะได้ดอกบานก่อน
ครับเลือกเก็บแต่ดอกบานก่อน ฟังทางด้านขวามือนั่นจะ อ่าโดนไปได้ยังสิเก็บได้ครับนี่ที่กำลังบาน
อ่าสองอา
อ๋ออีกสองอาทิตย์นะครับอีกสองอาทิตย์ก็จะประมาณ อ่าเดือนธันวาเนาะครับเนาะช่วงปีใหม่นี่ก็จะ มีผลผลิตออกหลาย
ค่ะแม่นค่ะช่วงกุมภานี่สีหลายแห้งค่ะสีแบบหลากหลายสีค่ะมีเกือบทุกสวนค่ะมีทุกสวนค่ะออก
ครับ อืมครับ ใส่มือหักเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ความยาวของการนี่เขาจงไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะเจ็ดสิบเซนค่ะเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเซน นะครับ ดอกที่สามารถสิเก็บได้กะ บานจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ บานเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้นี่นี่นี่อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับนี่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สิบเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถ้าถ้าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดอกที่เก็บได้ก็คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเป็นดอกที่เอาเอาทิมนี่นี่คือ
อันนี้
บานแห้งโพดบ่ครับหรือจังไหนเนาะ
ค่ะอันนี้ อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กะกะขายได้คือกันแต่ว่าราคาก็สิบ่หลายมันบ่บ่สูงนะครับเนาะ
ค่ะ ราคาสูงเหมือนเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าดอกนี้เพิ่นเสียค่ะก็เลยเก็บทิ้ง
อืมครับ
บานเต็มที่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังสวยค่ะบกแก
ครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาทอด สวนดอกไม้ นะครับเป็นอีกแปลงหนึ่ง นะครับในชุมชนบ้านตาติดของเฮา นะครับเป็นการปลูกดอกไม้เชิงพาณิชย์และก็ท่องเที่ยว นะครับในชุมชนบ้านตาติด นะครับ อันนี้เป็นดอกเบญจมาศ นะครับเบญจมาศก็จะ มีหลายสีครับ สีม่วงสีขาวสีเหลือง นะครับ ซึ่ง ปลูกผสมผสานกันไป นะครับ ตลาดนะครับที่เพิ่นส่ง ประจำนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปพูดคุยกับ ไอ้เจ้าของสวนเพิ่นนะครับก็ ตอนนี้ก็ทายเบิ่ง ความหลากหลาย นะครับ ความงามของดอกไม้ในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่จะบานหลายนะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่ นะครับช่วงปีใหม่เพิ่นว่า นะครับกับปลูกหลายๆรุ่นหลาย อายุนะครับปลูกต่อเนื่องตลอดปี นะครับสำหรับ บ้านตาติดนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ รุ่นที่ อาจจะลงใหม่นะครับตัวนี้ลงใหม่หมุนเวียนขึ้นไป นะครับ นี่ก็น่าจะใกล้จะได้เก็บขายแล้ว นะครับ นี่ครับเป็น เหลืองขาว นะครับ ทางนั้นจะเป็นสีม่วง ครับ ด้านนี้เป็น สีเหลือง นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ไอ้ใกล้ใกล้สิได้เก็บได้หรือเปล่าครับคุณพ่อนี่ เออ ครับ
ต้นเบญจมาศใหญ่
อืมครับ
เหลืองใหญ่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเป็นดอก
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ่า
ครับ
<laughs>
เอา คุณแม่ชื่ออย่างนะครับ
ชื่อเพชรจ้า
แม่เพชรเนาะครับเนาะเป็นสวนของแม่เพชรเพื่อนที่อยู่หม่องนี่จักไรครับ
ไร่หนึ่ง
ที่ปลูกไรหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นเบญจมาศทั้งหมดบ่ครับ
แม่นแต่เบญจมาศ
เบญจมาศ อันตัวนี้
ต้นนี้เบญใหญ่เบญเหลืองใหญ่
เบญเหลืองใหญ่เนาะครับอายุจักมือครับนี่
ต้นนี้เพิ่นสิได้ประมาณสามเดือนกว่าแหละ
สามเดือนกว่า
จ้ะ
อ่า โดนปานไหนครับจังออกดอกเนาะ
สี่เดือนครึ่ง
สี่เดือนเครื่องออกดอกแล้วก็ อีกจักมือจังสิเก็บดอกได้ครับถ้าออกแล้วตามอายุ
ตามอายุคือคือสี่เดือนปล่อยปล่อยไฟสามเดือนปล่อยไฟแล้วก็มาเดือนหนึ่งเพิ่นก็สิเริ่มออกดอก
อ๋อ
ออกดอกก็ไปแต่งดอกประมาณยี่สิบมื้อ
ครับ
เพิ่นก็คือบานพร้อมเก็บ
อืม โอ้หลอดหลอดไฟนี่ ที่ที่โยงอยู่นี่เป็นเพื่ออย่างเนาะครับนี่
พยุงให้เพิ่นสูง
โอ้หลอดหลอดไฟนี่เปิดกลางคืนเพื่อสิให้สูง
จ้ะ
ให้สังเคราะห์แสงกลางคืนนำ
แม่น
อืม เอ่อนึกว่าเขาเจ้าโยงไปเฮ็ดหยังนะครับเห็นหลายนะครับหลอดไฟพยุงให้เบญจมาศได้สูง นะครับ ส่งแม่ค้าในบ้านเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นส่งลงทั้ง
แม่นจ้ะแถวตลาด
สี่มุมเมืองพุ่นนะครับเนาะ
แม่นจ้ะแถวตลาดใหญ่นี่แหละค่ะ
อ๋อส่งส่งลงกรุงเทพนำอยู่ครับแถว
แม่นแม่นจ้ะ
ครับตลาดใหญ่เฮาก็ส่ง
แม่น
อืม บ้านตาติดเฮานี่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดนะครับในวารินเฮาเนาะ
แม่น ใหญ่ที่สุด
ในจังหวัดอุบลก็ว่าได้เนาะ
แม่น
ที่ปลูกดอกเบญจมาศขาย ปลูกตลอดปีบ่ครับคุณแม่หรือว่า
ตลอดจ้ะ ช่วงหน้า
หน้าฝนก็ปลูกได้
หน้าได้จ้ะปลูกใส่โรงเรือน
เออนี่นะครับหน้าฝน หน้าฝนคุณแม่เพิ่นจะปลูกใส่ในโรงเรือน นะครับ ส่วนหน้าหนาวนี่ก็จะ ปลูกข้างนอก
แม่น
ครับ หน้าหนาวนี่จะดูแลง่ายกว่านะครับคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะมันขึ้นไว เพราะว่ามันเป็นพืชมันเป็นอันดอกไม้ช่วงหน้าหนาว
ครับ บ่การดูแลรักษาช่วงหน้าหนาวนี่สิบ่ค่อยยากส่ำหน้าฝนนะครับเนาะ
แม่นแม่น
ราคาก็สิบ่ดีส่ำหน้าฝน
ก็แม่น
หรือ ครับ มันออกหลายมันก็ราคาลดลงเนาะครับเนาะคุณแม่มันก็เฮ็ดง่ายแต่ว่าได้ยินว่า
แม่นแม่น แม่น
เอ่อจำนวนการปลูกปีนี้ลดลง กว่าปีที่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะสิสิบ่ค่อยมีคนเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ปีช่วงหน้าฝนมันเฮ็ดบ่ได้
ครับ
ก็เริ่มปลูกกันช่วงนี้บัดนี้
แล้วก็มาเจอโควิดแน่เนาะ
แม่น
เจอโควิดแน่ในช่วง เอ่อ สามสี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็เฮ็ดให้ชะงัก อันนี้เป็น เอ่อจุดที่ลง ปลูกใหม่เนาะครับเนาะปลูกได้จักมือนะครับคุณแม่ครับนี่
เจ็ดมื้อ
สิบเจ็ดมือ อ๋อครับนี่ได้สิบเจ็ดมือ นะครับ ปลูกหมุนเวียนขายอยู่ตลอดปี
จ้ะ
นะครับ แต่ก่อนพื้นที่แถวนี้บ้านตาติดเท่านี่ปลูกหยังนะครับ
เพิ่นปลูกป้อปลูกมัน
ปลูกปอปลูกมัน
แม่น
แล้วก็มีหน่วยงานเขามาสนับสนุนหรือว่า
แม่นแม่นแม่น
มีคนเคยพามาปลูกก่อนนะครับเป็นเป็นจังไหนเนาะ
แม่นจ้ะมีหน่วยงานเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาสนับสนุนให้ปลูก
มีหน่วยงานมาสนับสนุนจ้ะแต่กี้เพิ่นมาลงอยู่บ้านเพิง
มันเพิง
แม่นหน่วยงานเพิ่นบัดนี้มันก็เพิ่นก็ขยายมานี่บัดนี้
ครับ ส่วนใหญ่ผมเคยเห็นแต่เขาเจ้าปลูกดาวเรืองเนาะแต่ว่าเบญจมาศนี่เป็นเขตไอ้
ก็มีคือการผู้เพิ่นปลูก
ครับ
จ้ะ
เบญจมาศนี่จะเห็นแต่ตำบลโนนเผิงเฮาบ้านตาติดเป็น ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
จ้ะ
อีกหม่องหนึ่งนะครับบ้านตาติด ในสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้มาถ่ายทำ ได้ยินว่ารัฐมนตรีก็มาเปิดงานเมื่อวานนี่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะเมื่อวาน
ครับ เปิดงาน
เพิ่น ชมสวนข้างใน
อืมครับ แล้วก็ เอ่อช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะผลไอ้ดอกไม้นี่สิงามบานหลาย
แม่นแม่นปีใหม่หลายหลายสวน
ครับ หลายๆสวนไอ้ที่ปลูกไว้นี่ก็น่าจะปีใหม่เนาะครับเนาะ
ต้นนี้หลังปีใหม่อยู่จ้ะประมาณมกรา
โอ้ มกรากุมภา
แม่นกุมภา
ครับ
ช่วงนี้
อืม นี่นะครับ ไอ้ปีหนึ่งนี่ พื้นที่ไร่หนึ่งนี่สามารถสีสร้างไร่ได้นี่จักบาทครับคุณแม่ประมาณโดยประมาณ
ได้แสนกว่าอยู่จ้ะ
แสนกว่าบาทบ่ครับ
จ้ะแต่ก็ลงทุนหลายจ้ะ
แม่นครับ โอ้แสนกว่าบาทนะครับพี่น้องครับปลูกดอกไม้
ค่าไฟนี่ก็เดือนเดือนละสองสามพัน นี่เดือนนี้สามพันกว่าบาท
ค่าไฟ
แม่น
ครับ เอาตามพันธุ์จังซี่ผมก็
แต่ว่าโซลาร์เซลล์แต่ละล็อกมันก็ต้องใช้เป็นแผงละล็อกไปบัดนี้
ครับ
มันบ่ได้ใช้ควบคือตัวนี้มันไฟนี่มันต้องใช้จำนวนหลายมันค่อยถึงดอกไม้นะ
อืมครับ
ก็คือโซลาร์เซลล์ฉะนั้นบ่พอเพิ่นก็ มันก็ต้องมาใส่แผงละแผงละอันแผงละอันจั่งซี้โซลาร์เซลล์ศึกษาอยู่แต่ว่ามันบ่ได้
ครับ บ่ได้เนาะครับเนาะก็ต้องก็ก็บ่เป็นหยังครับก็เฮาหัก บวกลบแล้วก็ยังมีกำไรอยู่
จ้ะ
เรื่องโรคเรื่องแมลงนี่มีปัญหาจังไดนะครับ
โอ้ยหลาย <laughs> ส่วนมากว่าสิเป็นหนอน
อืมหนอน
แม่น
ครับ เป็นหนอนแล้วก็ พวกเชื้อรา
จ้ะ
โคนเน่านะครับหากเน่าโคนเน่าเนาะ
จ้ะ
ก็สิคล้ายๆลักษณะเดียวกับดาวเรือง
แม่น
ครับ ดาวเรืองก็จะมีปัญหาเหี่ยวตายลงซื่อๆขึ้นมางามๆก็เหี่ยวลง นะครับ เป็นไส้เดือนฝอยแน่หากเน่าโคนเน่าแน่ โคนแตก นะครับ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ ได้เข้ามาเยี่ยมชม นะครับ ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่อีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับครับผม
จ้า จ้า
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับทางทีมงานมหัศจรรย์การเกษตร นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของแปลงเจ้าของสวน นะครับ คุณพี่กัญญา อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ให้ ทางทีมงานนะครับได้เข้ามาถ่ายทำ นะครับ การปลูกดอกเบญจมาศเชิง การค้าและก็การท่องเที่ยว นะครับ เป็นอัตลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้านตาติดและก็ อำเภอวารินชำราบของเฮานะครับ สำหรับ มือต่อไปนะครับก็ให้พี่น้องได้ติดตามเบิงว่า ช่องมหัศจรรย์การเกษตรนี่ จะพาพี่น้องไปเบิง หม่องใดสวนใด นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ทางทีมงานได้มีกำลังใจในการ นำเสนอเป็นสื่อกลางนะครับ ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ ด้านการเกษตรต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ